สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ จอห์นสันยันริชาร์ลิสันเป็นกองหน้าที่เหมาะกับทาง chelsea หากค่าตัวไม่แพงจนเกินไปนะ โดยงานที่ทางเกนจอห์นสันอดีตแบ็คขวาของทาง chelsea ออกโรงแนะนำทีมเก่ามาว่าริชาร์ลิสันกองหน้าฝีเท้าปากคมของทางเอเวอร์ตันเป็นดีลที่คุ้มค่าแก่การลงทุนจริงตามข่าวลือแต่ต้องไปซื้อมาในราคาที่ไม่แพงเวอร์เกินไปด้วยสไตล์การเล่นและด้วยคาแรคเตอร์รวมไปถึงการมีคุณสมบัติอื่นๆอีกหลายอย่างแล้วผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าริชาร์ลิสันเหมาะกับทาง chelsea จริงๆหรืออย่างน้อยๆก็เหมาะกับกว่าโรเมลู ลูกากูอย่างแน่นอนส่วนตัวผมมองว่าเด็กคนนี้มันมีความมุ่งมั่นสูงสภาพจิตใจเป็นนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ใครและเขาก็มีทักษะที่ดีพอจะยิงให้กับทางทีมใหญ่ได้ถึง ยี่สิบ ลูกต่อฤดูกาลอย่างแน่นอนแต่ย้ำนะว่านี่แค่การคาดเดาส่วนตัวเท่านั้นเพราะเรื่องจริงเป็นยังไงไม่มีใครทำนายถูกหรอกนะ อย่างไรก็ตามผมยังคงชื่นชอบฝีเท้าของริชาร์ลิสันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับเขาเป็นกองหน้าที่ chelsea น่าจะลองเสี่ยงดูด้วยสักครั้งแต่เงื่อนไขสำคัญก็คือต้องอยู่บนรากฐานค่าตัวที่ไม่แพงจนเกินไปเท่านั้นเราจะยอมให้เอเวอร์ตันเคาะขายแพงๆจนเวอร์ไม่ได้เด็ดขาดนะ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนริชาร์ลิสันยืนยันนะว่าอยากจะย้ายออกจากถิ่นกูดิสันพาร์คไปค้าแข่งกับทางทีมได้ลงแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจุดศึกลือร่วมกันถึงอาร์เซนอลและก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์แต่กระแสล่าสุดดูเหมือนว่าทาง chelsea จะมีความคืบหน้ากว่าเพื่อนเลยนะสำหรับการปิดดีลในครั้งนี้ อินเตอร์มิลานนัดคุยกับทาง chelsea รายละเอียดสัญญายืมตัวลูกากู โดยอินเตอร์มิลานเปิดการเจรจาโดยตรงกับทาง chelsea เรื่องการยืมตัวของโรเมลู ลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมและก็รายละเอียดต่างๆมากมายของสัญญาเช่าซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนรายงานข่าวนะว่าผู้อำนวยการสโมสรอินเตอร์มิลานพร้อมแล้วที่จะเปิดการเจรจาโดยตรงกับผู้บริหารของ chelsea ถึงการยืมตัวของลูกากูกลับมาเล่นที่ซานซิโร่ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสองโดยก่อนหน้านี้มีข่าวมาโดยตลอดนะว่าลูกากูแจ้งความประสงค์กับต้นสังกัด chelsea แล้วว่าต้องการจำลาทีมและต้องการย้ายกลับไปร่วมงานกับทางอินเตอร์มิลานอีกครั้งในช่วงสั้นหน้าหลังพบความผิดหวังที่ต้องนั่งสำรองบ่อยครั้งในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลตอนนี้จึงเป็นเวลาที่อินเตอร์มิลานต้องเปิดการเจรจากับทาง chelsea โดยตรงโดยไม่ผ่านคนกลางถึงรายละเอียดต่างๆของสัญญายืมตัวทั้งเรื่องของค่าธรรมเนียมในการยืมค่าเหนื่อยของนักเตะและก็รายละเอียดอื่นๆอีกมากมายคาดกันว่าหากหารือร่วมกันจะมีขึ้นในเร็ววันนี้ ทั้งนี้เรื่องค่าจ้างของลูกากูในสัญญายืมตัวเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทางอินเตอร์มิลานเพราะกองหน้าเบลเยียมรายนี้ยืนยันพร้อมลดค่าเหนื่อยลงถึงครึ่งหนึ่งเพื่อให้การย้ายทีมสามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากทราบดีถึงปัญหาทางการเงินของเนรัสซูรี่ที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในเวลานี้ สิงห์หนุ่มทีมเต็งดึงอิคาตุระแข้งญี่ปุ่นในสังกัดเรือ โดยทางโบรุเซียมึนเส้นการบัตแสดงความสนใจโคอิตาคุระกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เชื่อได้ว่าอยากจะได้รับโอกาสในการแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยทางอิตาคุริกลายเป็นที่สนใจของหลายสโมสรนอกจากโบรุเซียมึนเส้นกันบัตแล้วยังมีสองทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกฟูแล่มกับทางบอร์นมัธที่อยากจะคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กทีมชาติญี่ปุ่นไปเสริมแนวรับเช่นเดียวกันซึ่งกองหลังไว้ทั้งเป็นรายนี้ย้ายเข้ามาสังกัดแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า แต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่ได้ลงประเดิมสนามให้กับทางเรือใบสีฟ้าเลยโดยสามฤดูกาลที่ผ่านมานั้นถูกปล่อยไปให้กับทางโครดิงเกนยืมสองซีซั่นและปีที่แล้วก็เล่นกับทางชาเก้ศูนย์สี่นะ โดยอิตาคุระเตี้ยพิสูจน์เองนะว่าสอบผ่านฉลุยกับการเล่นในลีกาสองของเยอรมนี เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด พาชาเก้ศูนย์สี่ครองแชมป์และก็เลื่อนชั้นกับบุนเดสลีกาเยอรมันโดยเป็นตัวหลักในแนวรับของทีมลงเล่นไปทั้งสิ้น สามสิบสอง เกมเป็นการลงตัวจริงถึง สามสิบเอ็ด เกมและก็ทำได้ถึง สี่ ประตูอย่างไรก็ตามชาเก้ศูนย์สี่นั้นจะไม่สามารถหาเงินมาซื้อขาดอิตาคุระได้ในช่วงเสมอนี้แม้จะมีเงื่อนไขในการเซ็นสัญญาถาวรจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ หก ล้านยูโรเท่านั้นทำให้ทางโบรุเซียมึนเส้นการบัตพร้อมยื่นข้อเสนอดึงตัวไปเล่นในรายการหน้าในครั้งนี้อย่างแน่นอน เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ สิงห์เล็งสตาโคชาตัวแทนหากเกป้าจะย้ายทีมโดย chelsea กำลังพิจารณาในการคว้าตัวโชมัส ตาโคซาผู้รักษาประตูชาวแอลเบเนียมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในขณะที่ทางเกป้า อัสบารากามีโอกาสจะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมือกาวไว้จะเป็นรายนี้จะหมดสัญญากับทางลาซิโอในช่วงสิ้นเดือนนี้และเขาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทางฟูแล่มหลังอยู่ในลีกอิตาลีมาร่วมทศวรรษ กระนั้นสิงห์บลูคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนของฟูแล่มกำลังจับตาดูสถานการณ์ของสตาร์เคโรซาและกระตือรือร้นที่จะหาตัวแทนของเกป้าหากผู้รักษาประตูค่าตัวแพงที่สุดของโลกตัดสินใจออกทาง chelsea ซึ่งเกป้านั้นกลายเป็นมือสองของเอดูอาร์แมนดี้นับตั้งแต่จอมหนึบเซเนกัลมาถึงปี สองพันยี่สิบ โดยได้ลงเล่นเพียงแค่ สี่ เกมในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทัพของโทมัสทูเคิลเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยตำหนิชาวสเปนเจ้าของค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์อาจตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้หากมีทีมที่ขอซื้อตัวเขาเนี่ยตามราคาที่สิงห์บลูตั้งเอาไว้โดยในกรณีที่แมนดี้ต้องการแบ็กอัพคนใหม่ก่อนที่ฤดูกาลหน้า chelsea จึงพิจารณาคว้าตัวสตาโคซ่าตามการรายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน ซึ่งสตาโคซ่าเริ่มซีซั่นด้วยการเป็นมือสองของโคเซ่เบรนาแต่ก็ได้ลงเล่นทุกนัดในเซเรียอาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมโดยเก็บได้ เจ็ด คลีนชีตจากทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดในการพาลาซิโอจบอันดับที่ ห้า ในครั้งนี้ อดีตบอร์ดแมนยู chelsea นำกลุ่มทุนแดนมักกันซื้อทีมเอเวอร์ตันนะโดยสื่อผู้ดีตีข่าวว่าอดีตผู้บริหารแมนยูนำกลุ่มทุนจากอเมริกาเจรจาขอซื้อเอเวอร์ตันสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยการพูดคุยผ่านมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว โดยทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานข่าวนะว่าขณะนี้มีกลุ่มทุนจากอเมริกากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาหารือเพื่อจะซื้อทีมเอเวอร์ตันสโมสรชื่อดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ทางฟาฮัชโมชิรีเจ้าของทีมเอเวอร์ตันมีข่าวว่าจะขายทีมหลังผลงานไม่ค่อยดีนัก โดยการรายงานระบุเลยว่ากลุ่มทุนดังกล่าวได้มีชื่อของจอห์นเทอร์ตันประธานบริหารของบริษัทขุดเหมืองและก็มาซิกคามิสกี้ ซี อี โอ บริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์รวมอยู่ด้วยแต่คนที่สื่อให้ความสนใจมากที่สุดก็คือปีเตอร์เครนยอนอดีตประธานบริหารของ Manchester United และก็ chelsea ที่มารับหน้าที่เป็นหัวเรือหลักของกลุ่มทุนในการเปิดดีลในครั้งนี้ โดยในวงการฟุตบอลอังกฤษเชื่อกันว่ากลุ่มทุนจากอเมริกาพร้อมที่จะจ่ายเงินกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาทเพื่อจะเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมซึ่งต่ำกว่าเม็ดเงินที่ทางฟาฮัชโมชิรีตั้งเอาไว้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทสำหรับทีมเอเวอร์ตันตั้งอยู่ในเมือง Liverpool ในรายการล่าสุดต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นจนถึงนัดสุดท้ายของ ฤดูกาลนะฮะโดยจบลงด้วยอันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนการแข่งขันในครั้งนี้ chelsea คิดหนักกุนเด้เจ็บจากทีมชาติต้องผ่าตัดนะโดยได้รับทีมชาติฝรั่งเศสได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมพบกับทางโครเอเชียและต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนซึ่งทางดิดิเย่เดชองเฮดโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสเผยข่าวร้ายมาว่าชูกุนเด้กองหลังเนื้อหอมได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมยูฟ่าเนชั่นลีกกับทางโครเอเชียและต้องเข้ารับการผ่าตัดในครั้งนี้ โดยได้รับทางเซบีย่าโดนเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่งในเกมกับทีมตราหมักรุกให้กับทางเบนจามินปาวานลงเล่นแทนซึ่งทางกุนซือตราไก่ได้เผยนะว่ากุนเด้บาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงและต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนผมรู้เรื่องสภาพร่างกายของเขาดีพรุ่งนี้เขาต้องขอแทรกคิวเพื่อจะเข้ารับการผ่าตัดเพราะเขามีปัญหาตรงจุดนี้มาหลายเดือนแล้ว ทั้งนี้ทางชูกุนเด้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในถิ่นรามอนซานเชสพิควรตลอดสามฤดูกาลที่ผ่านมาและก็ตกเป็นข่าวในการเชื่อมโยงกับทาง chelsea อย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้ ใครคุ้มที่สุดเผยบาร์เซโลนาส่งเดสให้ chelsea หวังสลับขั้วอารอนโซนะ โดยมีการรายงานมาว่า chelsea ได้รับข้อเสนอจากทางบาร์เซโลนาด้วยการใส่ชื่อของแชจินโยเดสเป็นส่วนหนึ่งในการยื่นซื้อมาร์กอสอารอนโซ โดยตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมากระแสข่าวการย้ายทีมของมาร์กอสอารอนโซถูกพูดถึงบ่อยครั้งหลังดาวเตะชาวสเปนไม่ได้รับการการันตีในการลงสนามจากโทมัสทูเคิลอีกเลยทางเจ้าตัวเหลือสัญญากับทาง chelsea อีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและถ้าหากเบนซิเวลกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบเขาก็จะกลายเป็นเพียงแค่ตัวสำรองอีกครั้งเท่านั้น โดยทางบาร์เซโลนาเองก็ต้องการจะดึงตัวอารอนโซมาร่วมทีมเช่นเดียวกับตัวแบ็กซ้ายวัย สามสิบเอ็ด ปีที่ต้องการโยกกลับไปค้าแข้งในแดนกระทิงดุกันอีกครั้งในช่วงฤดูกาลหน้าแต่ด้วยปัญหาทางการเงินทำให้ทีมดังแห่งแคว้นกาตาลุญญาอาจต้องใช้วิธีอื่นในการโน้มน้าว chelsea ในครั้งนี้ และล่าสุดนะครับผมสื่อต่างประเทศได้รายงานข่าวนะว่า chelsea ถูกเสนอเดสให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเลเวอร์ดีลของอารอนโซโดยการรายงานระบุว่าทีมดังจากกรุงลอนดอนก็สนใจข้อเสนอนี้ไม่ใช่น้อยเพราะเดสสามารถโยกได้ไปทั้งแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวาอีกทั้งดาวเตะชาวอเมริกันก็สามารถเล่นเป็นผู้เล่นแนวรุกได้เช่นเดียวกันนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ